ออเดอร์ขนมไข่หงส์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ลูก คืนนี้เริ่มต้นกันที่เที่ยงคืนเลยค่ะ ทีแรกตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีหนึ่งนะคะ แต่สุดท้ายแมวมาปลุกค่ะ ก็เลยต้องตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนเลย ขนมเครื่องดื่มพร้อมนะคะ วันนี้เตรียมไว้เลยค่ะ ตื่นดึกทีไรหิวทุกทีเลย ระหว่างทอดไปก็จะมีคาราบาว มีสปอนเซอร์ มีเพียวริคุชาขาวค่ะ แล้วก็มีขนมกรอบแกรบตลอดเลยนะคะ ต้องเคี้ยวแก้ง่วงค่ะ ไม่งั้นตาหลับแน่ๆเลย พรจะมีหน้าที่ปั้นนะคะ ส่วนพี่ทัศน์ก็จะมีหน้าที่ทอดแล้วก็ฉาบน้ำตาลค่ะ พี่ลูกค้าที่สั่งวันนี้เป็นลูกค้าประจำนะคะ ปกติพี่เขาจะสั่ง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูก แต่วันนี้เพิ่มอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูก ก็เลยเป็นทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ลูกนะคะเริ่มตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนกว่าจะได้ทอดจริงก็ประมาณตีหนึ่งนะคะ ใช้เวลาในการทอดประมาณเตาละ สามสิบ นาทีนะคะ โดยเฉลี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ
คะ
เจ็ด ชั่วโมงค่ะ กว่าขนมจะเสร็จฉาบน้ำตาลเสร็จแล้วก็จะเอาไปตากพัดลมให้ขนมเย็นนะคะ
เสร็จ
จากนั้นก็ถึงจะใส่กล่องค่ะ พรจะจะใส่กล่องกล่องละ ยี่สิบ ลูกนะคะ วันนี้ใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า กล่องค่ะ ใส่ให้ลูกค้าไป หนึ่งพันห้าร้อย ลูกเลยนะคะ เผื่อแบบอาจจะนับขาดนับเกินอะไรไปบ้าง พี่ลูกค้าสั่งเป็นขนมไข่หงส์สีขาวล้วนทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแป้งข้าวเหนียวขาวอย่างเดียวไม่มีแป้งข้าวเหนียวดำเลย ตอนที่ใส่กล่องพรไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ แต่อันนี้ก็จะมีรูปตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาให้ดูค่ะ ขนมที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ขอบคุณพี่ลูกค้ามากๆนะคะ